ปกติจะเห็นแต่คลิปสั้นๆใน TikTok มึงมาโผล่ YouTube ได้ไงเนี่ยพี่หวัดดีทุกคนผมต้า HDY PLAMO แล้ววันนี้ผมก็จะมาประกอบ Master Grade 1:100 Psycho Zaku เวอร์คาหน้ากล่องตัวนี้ก็บอกว่าเป็นตัว limited นะ เป็นเวอร์ชัน Half Clear Mechanical คือเกราะนอกจะใส่แค่บางส่วนเท่านั้น ตัวนี้กล่องโคตรใหญ่และอุปกรณ์ที่ได้มานี่คือเยอะมาก ซึ่งในคลิปของผมก็จะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะ ตั้งแต่เปิดกล่องตัดออกจากแผงขัดเก็บรอย ติด decal พ่น clear และก็ปัญหาต่างๆในการประกอบ เพื่อจะเป็นแนวทางหรืออาจช่วยแก้ปัญหาให้ใครก็ตามที่กำลังจะต่อตัวนี้ได้ นี่ก็เป็นคลิปยาวคลิปแรกในฐานะช่องกันพลานั่นนะ ถ้าคลิปมันดูไม่รู้เรื่องก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันหน่อย โอเค พูดเปิดคลิปเสร็จแล้วไปกันต่อ มาดูในส่วนของการเปิดกล่องกันเลยดีกว่า อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปคือกล่องนี้มันใหญ่มาก เนื่องจาก part อาวุธและแพ็คหลังต่างๆ มีมาค่อนข้างเยอะ พวกซองพวกแผง part ต่างๆเนี่ยมันก็เลยเยอะตามไปด้วย เท่าที่ทราบมากล่องนี้ก็ผลิตมานานพอสมควรแล้วนะ อาจจะเพราะการขนส่งมันก็เลยทำให้มีชิ้นส่วนหลุดออกจากแผงอยู่บ้าง ในส่วนของ decal น้ำนี่มาเป็นแผ่นเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ ณ ตอนนี้คือกำลังชั่งใจอยู่นะว่าจะใช้ของเดิมหรือว่าซื้อเพิ่มมาดี เพราะ decal ของลุงก็เป็นที่รู้กันนะว่ามันติดยากมาก หลังซอง decal ก็จะเป็นในส่วนของถุงดำที่เอาไว้ใส่แบบยับๆตามข้อพับนั่นแหละ มีฐานมาให้นะพอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ มาต่อกันในส่วนของคู่มือการประกอบ มาในลักษณะเล่มสีขาวตามสไตล์เวอร์คาที่เมื่อเราเปิดออกมาก็จะมีรูปตัวอย่างสินค้าหลังจากที่เราประกอบเสร็จ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะคือแพ็คหลังกับอาวุธมันเยอะมาก จัดเป็น Master Grade อีกตัวหนึ่งนะที่โคตรอลังการเลย หลักๆก็เพราะอีบองข้าวหลามตรงข้างหลังนี่แหละ เปิดถัดมาก็จะเป็นหน้าบอกจำนวนแผง อันนี้เราก็ควรเช็คนะว่าในกล่องมันมีจำนวนแผงตรงกับในคู่มือหรือเปล่า การประกอบก็แบ่งเป็นทีละ unit ไม่ได้แบ่งเป็น phase ว่าต้องประกอบโครงในก่อน มาถึงหน้านี้ก็จะเป็น color chart เป็นไกด์สำหรับการผสมสีโดยยึดสีจาก Mr. Color ถ้าอยากให้ลองผสมให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ วันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู หน้าถัดมาที่อยู่ติดกันก็จะเป็นตำแหน่งของ decal บอกเลยแค่เห็นก็ขี้เกียจถ้าเป็นของตัวเองนี่ดองไปแล้ว ในส่วนของแผง อย่างที่ผมบอกไปในช่วงก่อนหน้าก็คือมันจะมีชิ้นส่วนหลุดออกจากแผงอยู่บ้าง สาเหตุที่ผมเจอคือบางแผงมันเปราะมากเว้ย คือเปราะชนิดที่ว่าหักแบบไม่ต้องออกแรงได้แบบนี้เลยใครพอรู้เป็นพลาสติกชนิดไหนเม้นบอกไว้ได้นะ ผมก็จะเปิดก่อนได้เปรียบด้วยแผงสีแดง เท่าที่ผมดูเนื้อพลาสติกมันก็ไม่ได้ใสแบบขุ่นๆนะ สังเกตจาก runner คือมันใสไปเลยอะแต่เนื่องจากผิวงานมันดูสักๆก็เลยทำให้มองว่า part ใสมันดูมีความขุ่นไปด้วย สีแดงนี่ก็โอเคนะสวยเลย มาต่อกันที่สีน้ำเงิน เช่นเดียวกันกับสีแดงนะคือผิวพลาสติกมันจะดูด้านๆเลยทำให้มองว่าขุ่น ผมจะพาทุกคนดูแค่สีละแผงสองแผงนะส่องทุกแผงเดี๋ยวหน้าเบื่อตายพอดี ไม่ใช่อะไรหรอกคิดบทพูดไม่ออก ถัดมาจะเป็นแผงใสสีน้ำตาล เหมือนกันเลยอย่าให้ต้องพูดซ้ำ part ใสเดี๋ยวผมจะทำการพ่น clear ทั้งสองด้านเลยนะ มาถึงแผงที่เป็น multicolor จะมีสีส้มสีทองสีขาวแล้วก็สีใส สีทองจะออกไม่ไหม้แนว burning gold สีส้มเนี่ยก็จะมีความเป็นมุกมุก metallic แต่รอยฉีดพลาสติกทำไมมันน่ากลัวอย่างนั้นล่ะ เก็บใส่ถุงไว้ก่อนละกันกลัวเอาไปซ้อนกันแล้วชิ้นส่วนหลุดออกจากแผง ถัดมาก็จะเป็นแผงสีขาว สีขาวสำหรับตัวนี้ก็จะมีความเป็นมุกมุกเหมือนกันนะ เมื่อเอาไปส่องกับแสงมันก็จะมีความเป็นประกายหน่อยๆ ถัดมาก็จะเป็นแผงโครง เนื้อพลาสติกก็จะมีความเป็นประกายอยู่เหมือนกันนะ ทั้งโครงและอาวุธก็จะเป็นสีนี้ สีเข้มสีอ่อนปะปนกันไป มีหลายแผงมากชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมด เคยทำสีตัวนี้อยู่นะ บอกเลยโคตรเหนื่อย มาต่อกันที่ขั้นตอนการตัดออกจากแผงนะ ผมก็จะใช้เป็นกล่องข้าวพลาสติก โดยจะตัดใส่ลงไปกล่องละแผง
เฮ้ยพี่ตัดลงไปอย่างนี้ไม่งงเหรอ
ก็จะใช้เป็นสติกเกอร์กระดาษนะเขียนชื่อแผงติดลงไป เราตัดแผงไหนเราก็เขียนแผงนั้น ยกตัวอย่างผมจะตัดแผง R1 ผมก็จะเขียนว่า R1 ตรงกระดาษที่ผมติดลงไป ตอนประกอบก็ดูรูปแล้วก็หาเอาในถ้วย อันนี้เป็นความเคยชินส่วนบุคคลนะ คือผมเนี่ยทำสีบ่อยไง ตอนแยกชิ้นพ่นมันก็ไม่มีให้ดูเหมือนกันนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมรู้สึกว่าการตัดออกมาทั้งหมดแล้วก็นำไปเก็บรอยตัดทีเดียว มันประหยัดเวลากว่าการหาแผงแล้วก็หยิบมาตัดทีละชิ้น แล้วก็ไม่ต้องหยิบหยิบวางวางอุปกรณ์ด้วย แต่ถ้าเป็นมือใหม่หรือยังไม่เคยลอง ผมว่าตัดไปตามคู่มือนั่นแหละดีแล้ว หายหรือหาไม่เจอนี่งานงอก และแล้วผมก็ตัดทุกแผงออกมาจนเสร็จ แต่ละแผงก็จะแยกอยู่ในกล่องของตัวเองแบบนี้เลย มาถึงขั้นตอนการเก็บรอยตัด ผมก็จะใช้คีมคมเดียวตัดรอบที่ 2 จากนั้นก็ใช้เป็นตะไบแก้ว จะถูกจะแพงอันนี้แล้วแต่เราหาได้เลย ผมก็จะทำการขัดไปในทิศทางเดียวกัน วิธีนี้ก็จะช่วยไม่ให้ชิ้นงานเสียเหลี่ยมนะ ฝุ่นเยอะมากปัดออกสักหน่อย รอยตัดตรงส่วนเว้าอันนี้ตะไบแก้วเข้าถึงไม่ได้ ผมก็จะใช้คีมเล็มอีกหนึ่งรอบ จากนั้นก็จะใช้อาร์ตไนท์เฉือน แล้วก็ตามด้วยการขัดด้วยกระดาษทรายฟองน้ำผมจะขัดไล่เบอร์จากเบอร์หยาบไปจนถึงเบอร์ละเอียด ข้อดีของแบบฟองน้ำก็คือจะมีการให้ตัว เราสามารถขัดลงบนพื้นผิวโค้งๆได้โดยไม่เสียรูปทรง เมื่อขัดถึงเบอร์พันแล้วผมก็จะใช้ฟองน้ำขัดเงา อันนี้ใช้แบบถูกหรือแบบแพงก็ได้เช่นกันนะ เริ่มขัดจากด้านหยาบ ปิดท้ายด้วยด้านที่เป็นสีขาวซึ่งเป็นด้านขัดเงา ขัดเสร็จก็จะได้ออกมาแบบนี้ การจัดการรอยตัดที่อยู่ในส่วนเว้าก็ประมาณนี้แหละ และในส่วนของ part ใส ตัวนี้ part ใสเยอะอลังการมาก ขั้นตอนนี้ผมก็จะใช้น้ำช่วยนะ เทใส่แก้วแล้วยกดื่มเนื่องจากเจ็บคอเพราะพูดเยอะชิบหาย ใช่ซะที่ไหนล่ะเอามาช่วยขัดโว้ย ผมก็จะตัดเศษที่เหลืออยู่ออกไป สังเกตดูอันนี้ผมก็จะเหลือตอเอาไว้นิดๆนะ จากนั้นก็จะใช้ตะไบแก้ว เอาไปแตะน้ำนิดหน่อยแล้วก็เอามาขัดตรงรอยตัดที่เราเล็มไปเมื่อสักครู่ วิธีนี้ก็จะช่วยให้การขัดเราไหลลื่นขึ้น แล้วก็ยังทำให้ part ใสของเรารักษาความเงาเอาไว้ได้อีกด้วย อันนี้เอามาเทียบกับรอยตัดที่ยังไม่ได้เก็บนะ มาถึงขั้นตอนนี้งงใช่ไหมล่ะว่าทำไมผมติด decal ก่อน เห็นตอนต้นคลิปใช่ป่ะว่า part ใสตัวนี้มันไม่ใสเอาซะเลย ซึ่งผมอยากให้มันใสมองได้ทะลุแบบนี้ ซึ่งต้องพ่น clear ทั้งด้านนอกและก็ด้านในของชิ้นงาน การประกอบไปก่อนมันก็จะพ่นได้แค่ด้านนอก ผลที่มันออกมาคือมันจะไม่ได้ใสแบบนี้ ย้อนกลับมาติด decal กันต่อ กล่องนี้ก็จะให้มาเป็น decal น้ำนะ การติดเนี่ยผมก็จะดูจากคู่มือเลย ในคู่มือบอกชิ้นไหนก็ไปหยิบชิ้นนั้นมาติด ดูดีๆล่ะอันไหนด้านซ้ายด้านขวา ส่วนใครที่ดู decal น้ำไม่เป็น ถ้าเป็นของบันไดตรงมุมขวาด้านล่างจะเขียนว่า water decal นะ หรือถ้าไม่มีบอกก็ลองเอามาส่องกับแสงดูก็ได้ ส่องดูแล้วเจอนูนๆขึ้นมาตรงรูปแบบนี้ก็คือใช่ ตัดชิ้นที่ต้องการออกมาโดยเหลือพื้นที่ขอบๆเอาไว้ แช่น้ำหรือวางบนถาดสีเปียกเอาไว้สักพัก แล้วก็หยิบขึ้นมาวางตรงจุดที่เราต้องการ เนื่องจากชิ้นมันใหญ่นะ ผมจะใช้นิ้วจัดตำแหน่งมันเลยละกัน อยู่ในจุดที่โอเคแล้วก็รีดน้ำออกด้วย cotton bud decal เดิมในกล่องอันนี้ผมว่าติดค่อนข้างง่ายเลยนะ นับเป็นเรื่องแปลกที่ไม่ค่อยได้ประสบพบเจอจาก decal ของเดิ ม ในขั้นตอนการติด decal นี่ผมก็ใช้เวลาไปเป็นวันเลยนะ ก็เนื่องจาก decal ที่เป็นแผ่นใหญ่เบ้อเร่อจุดยิบย่อยต่างๆที่อยู่ตามตัวหุ่นก็จะมีเยอะตามไปด้วย ยิ่งอันที่เป็นเส้นๆนี่ไม่รู้จะมีเยอะไปไหน กว่าจะเสร็จนี่เล่นเอาเหนื่อยเลยล่ะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ความฝันผมเลยการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย หลังจากติด decal เสร็จผมก็จะมาต่อในขั้นตอนของการพ่น clear อย่างที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ ว่าผมอยากให้ part ใสของมันเนี่ยใสยิ่งกว่าเดิม ผมเลยต้องพ่น clear แบบแยกชิ้นเพื่อจะได้พ่นทั้งสองด้าน ในคลิปตอนนี้ผมก็กำลังทำการใส่ไม้หนีบแต่ผมจะไม่ถ่ายทั้งหมดหรอกนะเปลือง mem clear ที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น clear เงา Extra Gloss Number 25 จากค่าย Radis Studio ทุกคนจำภาพความใสเดิมๆนี้เอาไว้นะ เดี๋ยวผมจะลองพ่นให้ดูว่าความต่างมันเป็นยังไง airbrush ที่ใช้ก็จะเป็น Iwata HPCR 3พ่นโดยใช้ PSI ประมาณ 25 พ่นด้านนอกเสร็จแล้วก็ไปพ่นด้านในกันต่อ ความใสที่ได้มาก็จะประมาณนี้เลย เทียบกับตอนก่อนพ่นและต่างกันเยอะเลยใช่ไหมล่ะ แต่การพ่นมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป วันไหนเราใช้ชีวิตง่ายเกินไปชีวิตมันก็จะสู้กับเราแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบฝุ่น มันมาเกาะเป็นเม็ดเลยเพื่อนๆ แล้วก็ดันเป็นจุดเด่นๆด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรผมมีวิธีแก้ ผมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์1,500ไม่ก็2,000เอาไปแตะน้ำแล้วก็นำมาขัดตรงที่ฝุ่นเกาะแบบเบาๆ โดยการขัดก็จะขัดวนเป็นก้นหอยนะ เมื่อคิดว่าฝุ่นหลุดไปแล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ดทิ้งไว้จนแห้งก็จะนำมาพ่น clear อีกหนึ่งรอบ ใครเคยเจอปัญหานี้แล้วไม่รู้จะแก้ยังไงก็ลองนำไปใช้กันได้นะครับ นอกจากชิ้นที่ติด decal part ใสทุกชิ้นผมก็จะเอามาพ่นทั้งหมด อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ผลที่ได้มาคุ้มค่าแน่นอน เมื่อ clear ของเราแห้งดีแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการประกอบ การประกอบก็ง่ายดีไม่มีปัญหา แต่ละชิ้นใส่ง่ายเข้าง่ายตามสไตล์โมแท้ เนื่องจากผมตัดออกมาก่อนทั้งหมด ตอนหาชิ้นส่วนผมก็จะดูรูปจากในคู่มือเอานะ ย้ำอีกทีนะว่าถ้าใครยังไม่เคยทำไม่แนะนำให้ตัดออกมาทั้งหมดแบบผม มาต่อกันที่ชิ้นส่วนเลื่องชื่อของซีรีส์นี้ถุงดำขย้ำใจ ซึ่งถ้าอยากให้มันยับสวยแบบนี้ผมก็พอมีวิธี เขาก็จะให้เราตัดออกมาตามความยาวที่กำหนดสำหรับจุดนี้เป็นท่อข้างเอวก็จะใช้ 10 เซนติเมตรซึ่งในขอบบนของหน้าคู่มือก็จะมีใบบรรทัดให้เรานะ เอาถุงดำมาทาบตามความยาวแล้วก็ตัดได้เลย จากนั้นจะเป็นขั้นตอนการย่น ผมก็จะสวมถุงดำเข้ากับไม้เสียบลูกชิ้น จากนั้นค่อยๆย่นเข้าไปทีละนิด การย่นเข้าไปทีละนิดแบบนี้เราก็จะได้รอยยับที่สวยงาม ย่นเสร็จแล้วก็ถอดออกมาแล้วก็นำไปสวมตรงท่อข้างเอวตามคู่มือ ทุกจุดที่หุ้มด้วยถุงดำก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะ รับรองจะได้รอยยับที่สวยงามแน่นอน มาถึงในส่วนของดวงตา mono eye ผมก็จะทาให้เป็นสีแดงโดยใช้ปากกา marker ทาลงไปให้เต็มในส่วนของชิ้นที่เป็นเลนส์กล้อง marker ตัวนี้ก็จัดว่าแห้งไวเลยทีเดียว ขอเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของถุงดำข้อพับแขนและขา ตรงนี้เนื่องจากเป็นอันใหญ่ก็ต้องใช้แกนที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ โดยที่ผมใช้ในคลิปตอนนี้จะเป็นด้ามมีดเดินลาย ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้ก็ลองใช้ด้ามปากกาอะไรพวกนี้ดูนะ และตรงส่วนต้นแขน part สีส้มนี้แน่นมาก แนะนำว่าเช็คชิ้นส่วนดีๆ ลืมใส่อะไรสักชิ้นไปนี่อาจจะแกะไม่ออก และการประกอบก็กินเวลาไปอีกหลายชั่วโมง จนกระทั่งประกอบเสร็จผมก็จะมาเก็บตกในส่วนของการตัดเส้น ชิ้นที่สามารถตัดเส้นแล้วมองเห็นได้สำหรับตัวนี้ก็มีแค่สีขาว ผมลองตัดตรงอื่นแล้วนะ แต่ดูเหมือนกับว่ามันจะไปบดบังความสวยของ part ใสซะมากกว่า และแล้วผมก็ทำเสร็จทุกขั้นตอน เป็นอีกหนึ่งตัวที่ part นั่น part นี่มีเต็มไปหมด สิ่งที่ได้มาสำหรับตัวนี้อันดับแรกเลยก็จะเป็นแพ็คหลัง เอาไว้ใช้เชื่อมต่อตัวหุ่นกับบ้องข้าวหลาม 3 อัน แล้วก็ยังมี sub arm 2 อันเอาไว้จับนั่นนี่ ซึ่งตรงปลายจะมีลักษณะเป็นมือเหมือนก้ามปู บ้องข้าวหลามใหญ่ไซส์ 58 อันนี้ผมว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้เลยนะ ข้าวหลามเล็กอันแรกเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ติดเยอะแยะมากมาย beam บาซูก้าอันใหญ่ บาซูก้าไซส์ปกติอีก 3 อัน และแน่นอนมีฐานมาให้อย่างที่เราได้เห็นกันตอนต้นคลิป โดยมันจะทำหน้าที่ล็อกกับแพ็คหลังนะไม่ใช่ตัวหุ่น ตามคู่มือเนี่ยเขาก็จะให้เราประกอบแพ็คหลังก่อน ระหว่างประกอบอาจจะมีบางชิ้นส่วนหลุดง่ายบ้าง แต่พอประกอบเสร็จแล้วมันก็แข็งแรงดีเลยแหละ ในส่วนของตัวหุ่นพอถือบาซูก้าแล้วมีมือไม้อ่อนนิดๆ ผมก็จะใช้เกราะไหล่ตรงนี้นี่แหละเกี่ยวเอาไว้นิดหน่อย ใส่เดือยตรงแพ็คเข้าไปในรูด้านหลังของตัวหุ่น จากนั้นดันตัวล็อกอันนี้ขึ้นด้านบน จัดท่านิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จสิ้น เป็นอีกหนึ่งตัวที่จัดว่าล้นตู้มากๆ ใครเอาไปใส่ตู้ขนาด 40 เซนนี่ใส่ไม่ได้แน่นอน เนื่องจากแพ็คหลังตัวนี้นี่มันยาวจริง ทุกส่วนของตัวหุ่นนอกจากสีนี้ไม่มีอะไรต่างจากตัวปกติเลย เรียกว่าเป็นการย้อมให้ limited ก็ได้ แต่ที่เห็นได้ชัดจริงๆนะคือพอตัวนี้มันเป็นสีใสแล้วโคตรจะสวยเลยเพื่อนๆบวกกับพ่นเคลียร์เงาทั้งสองด้านทำให้มันใสเข้าไปอีก เป็นอีกหนึ่งตัวที่ของมันต้องมีสำหรับใครก็ตามที่ชอบหุ่นสายแบกแต่ราคาก็อาจจะตึงนิดนึงนะ เช็คดูล่าสุดนี้ประมาณ 8,000 เลยแหละ แต่ก็นั่นแหละสำหรับบางคนถ้าถูกใจก็ไม่มีคำว่าแพง ตัวนี้ก็เป็นงานประกอบที่ผมรับมาจากลูกค้านะ ผมอยากให้มันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดก็คงไม่ได้รีวิวอะไรมาก ตรงหัวสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้ โดยที่ดวงตาด้านในกรอกตามไปด้วยเหมือนตัวปกติ ในส่วนของแขนก็สามารถหมุนได้รอบแบบนี้ ข้อศอกสามารถพับขึ้นมาได้เกือบสุด เห็นการยืดหดของถุงดำและผมอย่างชอบ ในส่วนของช่วงล่างสามารถหมุนหน้าขาได้ประมาณนี้อ้าออกมาด้านข้างได้นิดหน่อยเพราะว่าติดกระโปรง ส่วนข้อพับเข่าพับได้ประมาณนี้เพราะว่าติดเกราะด้านหลัง ประมาณนี้แหละทุกคนผมไม่อยากไปขยับอะไรมากให้มันถลอกกันนะ คลิปนี้ก็คือทำมาเพราะอยากให้ทุกคนได้เห็นระหว่างทำจริงๆ เพื่อมันจะเป็นประโยชน์หรือแนวทางให้กับคนดูไม่มากก็น้อย ซึ่งผมจะดีใจมากถ้ามันสามารถแก้ปัญหาให้กับคนดูผมได้ ในอนาคตมันก็จะเป็นคลิปแนวๆนี้แหละ อาจจะไม่ได้เป็นการรีวิวอะไรมาก แต่กด sub ไว้รับรองมีอะไรเป็นประโยชน์มาให้ดูอีกแน่นอน ยังไงก็ฝากช่องหน้าใหม่ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะทุกคน ผมจะปิดท้ายคลิปด้วยการแพ็คน้องรอส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม